สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปเราก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมครบรอบ 7 ปีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับผมมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติมนะครับว่าในการครบรอบ 7 ปีนี้เนี่ยมี skin อะไรเข้ามาเพิ่มเติมบ้างนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
ร้าน Listman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม RoV เพียงใช้แค่ Open ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ listmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ @listmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Listman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Listman Shop เติมเกมราคาถูก
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามาเนาะก็ไม่ขออะไรมากก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์เยอะนะทุกคนนะเป็นกำลังใจกันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะทุกคนนะก็ลงไว้หลายคลิปมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะวันนี้นะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมนะกิจกรรมครบรอบ 7 ปีนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้เนาะทางเพจหลักของ Garena RoV นะครับผมก็ประกาศการครบรอบ 7 ปี หรือว่าวันเกิด RoV เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปพูดกันเนาะแล้วก็วันนี้นะฮะ skin ในเขานะในการครบรอบ 7 ปีเนี่ยก็หลุดออกมาเพิ่มเติมแล้วนั่นเองนะครับว่าจะมี skin อะไรบ้างนะครับและเราก็น่าจะได้เห็นภาพกันมากขึ้นเนาะว่ามีโอกาสนะครับผมแจก skin ตัวไหนเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนั่นเองนะครับผมนะโอเคถ้างั้นไม่การเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจของ Garena RoV Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็ก่อนที่จะไปพูดถึงกิจกรรมครบรอบ 7 ปีเนาะก็วันพรุ่งนี้นะครับผมนะ skin ของ จินนานะครับนะจินน่าหมอผีนั่นเองนะครับหมอผีจินนาเนี่ยแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมในวันที่ 3 ตุลานั่นเองนะครับผมนะก็รอรับฟรีได้เลยนะครับ skin นี้เนาะคาดว่าน่าจะไม่มี effect skill นั่นเองนะครับผมนะแต่กิจกรรมเนี่ยยังไม่รู้นะว่ามาในรูปแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้กิจกรรมมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับพรุ่งนี้แจกฟรีเนาะแล้วก็มีการเอา skin กลับมาขายด้วยนั่นเองนะครับผมนะนี่คือสกินที่จะกลับมาในวันพรุ่งนี้เพื่อนๆช่วยอลิสทายหน่อยค่ะว่าเป็นสกินของใครกันแน่นั่นเองนะครับก็จะมีนี่นะครับผมเป็นผู้ชายมัดจุก แล้วก็รูปที่ 2 เหมือนเป็นนินจารูปที่ 3 ก็เป็นสาย carry นั่นเองนะครับก็ตัวนี้นะครับผมนะก็มีคนเดาค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมนะก็คือเป็นสกินของฮายาเตะตุจีนั่นเองนะครับผมนะก็ที่จะกลับมาในวันพรุ่งนี้เนาะสกินนี้นะครับบอกเลยว่าเอฟเฟกต์สกิลเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเป็นสกินระดับ Mythical นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครนะครับที่กำลังรอนะฮะสกินของฮายาเตะอยู่นะครับผมนะบอกเลยว่าห้ามพลาดเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้กิจกรรมมาแล้วนะครับเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังกันอีกรอบนึงก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับแต่ว่าสกินมาวันพรุ่งนี้แน่นอนนั่นเองนะครับผมนะแจกฟรีแล้วก็ต้องขายสกินด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ GM นั่นเองนะครับนี่เลยครับผมนะเปิดตัวรัก 7 ปี เตรียมเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ไปกับช่วงเวลาต้องมนนั่นเองนะครับผมนะก็เป็น ROV กำลังคบกับโซสกอร์นั่นเองนะครับผมนะครบรอบ 7 ปีนั่นเองนะครับมีคนกดไลค์ไป 5,600 คนนะครับผมนะโพสต์เพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นนะครับมีคนคอมเมนต์แล้วก็แชร์ไปเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการครบรอบ 7 ปีนะครับผมนะก็น่าจะมาในเดือนนี้แน่นอน 100% เลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ยังไงนะครับรอติดตามได้เลยนะครับส่วนวันเวลาเนี่ยอันนี้คือผมยังบอกไม่ได้นะว่าแน่นอนหรือเปล่านะครับแต่ว่าสกินของเคนเนี่ยที่มันเป็นสกินครบรอบ 7 ปีด้วยเนี่ยที่อยู่ในธีมเดียวกันเนี่ยจะมาเปิดขายวันศุกร์นี้แล้วนั่นเองนะครับหรือง่ายๆก็คือวางขายในวันศุกร์ที่กำลังจะถึงนี้แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็คิดว่ากิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวก็คงเริ่มในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมนะคิดว่าไม่วัน2วันเนี่ยก็น่าจะมีการ spoil กิจกรรมเพิ่มเติมนะครับผมนะรวมถึงปฏิทินกิจกรรมครบรอบ 7 ปีแน่นอนนะครับผมก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสกินกันดีกว่านะครับผมว่าในการกลับมาครบรอบ 7 ปีนี้เนี่ยมีสกินอะไรเข้ามาเพิ่มเติมบ้างนะครับนอกจากสกินของไอย่าแล้วก็สกินของวอลคาร์ดนะครับผมอาจจะมีสกินอะไรมาแบบแปลกใหม่อีกหรือเปล่านะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจของไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผมนะเขาก็โพสต์ไว้เลยนี่ครับผมนี่ ซื้ออะไรเนี่ย ROV ครบรอบ 7 ปีสกินใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็สกินนะครับนะจริงๆผมรู้สึกค่อนข้าง เขาเรียกไงเดียค่อนข้างคาดหวังกับครบรอบ 7 ปีค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าสกินที่เอามาขายหรือว่าเอามาในรอบนี้นะครับผมนะรู้สึกเนาะเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยได้ทำสกินใหม่ๆเหมือนกิจกรรมครบรอบ 6 ปีเนาะที่เป็นสกินในเซตของ S Dreamer นั่นเองนะครับตอนนั้นนะมีสกินแบบเยอะมากนะครับผมน่าจะทั้งหมด 7 สกินเลยนะครับและที่สำคัญเป็นสกินใหม่ทั้งหมดเลยนะทุกคนนะแต่ว่าตรงนี้นะครับผมนะก็เป็นสกินใหม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมาเป็นกิจกรรมที่ร่วมมือของ Warrior Pass ด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะทุกคนนะมีทั้งหมดนะครับ9สกินด้วยกันนะครับผมแต่ว่ามันเป็นสกินของ Warrior Pass นะครับไปทั้งหมดแล้วนะครับ3สกินนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีสกินใหม่ๆเนี่ยทั้งหมด6สกินนั่นเองนะครับผมนะก็1เลยครับผมนะสกินของเคนนั่นเองนะครับสกินนี้นะครับผมเป็นสกินในธีมครบรอบ 7 ปีด้วยนะครับสกินนี้ก็น่าจะมาขายในวันศุกร์นี้เนาะถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนั่นเองนะครับต่อมาครับผมนะเป็นสกินของเจ้าชายวอลขานั่นเองนะครับสกินนี้แจกฟรียกเซิร์ฟแน่นอน 100% นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งสกินนะครับผมนะเป็นสกินของไอย่านะครับผมนะสกินนี้เนาะก็มีโอกาสที่จะแจกอยู่ที่ 50-50 นะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะเพราะว่าอะไรที่ตอนแรกผมคิดว่าจะแจก 100%นะแต่ผมคิดว่าตอนนี้อาจจะอยู่ที่ 50-50 เพราะว่าสังเกตไอตัวสุดท้ายไหมที่มันเป็นสกินของล็อกซี่เนี่ยสกินตรงเนี้ยดูด้วยตาเนี่ยจากที่ผมเล่น ROV มาค่อนข้างนานเนี่ยทุกคนนะเหมือนจะเป็นสกินที่ไม่มี effect skill นั่นเองนะครับผมนะสำหรับสกินของล็อกซี่เนาะก็ซึ่งแปลว่า GM นะครับอาจจะแจกสกินวอลคาร์ที่มี effect skin 1ตัว แล้วก็แจกสกินของล็อกซี่ที่ไม่มี effect skill 1สกินเหมือนกันนั่นเองนะครับนะก็จะอยู่ที่ 50-50 เนาะว่าจะแจกไอย่าหรือว่าแจกของล็อกซี่นะครับนะตรงนี้คืออยู่แบบก้ำกึ่งมากๆเลยนะครับแต่ส่วนตัวอาจจะเทไปทางล็อกซี่นะเพราะว่ามันดูแบบไม่มีเอฟเฟกนะครับแต่ไอย่าเนี่ยเปิดตัวออกมาแล้วนะครับว่าเป็นสกิน S บวกเนาะก็คือมี effect skill แน่นอนนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับนะก็จะเป็นสกินของวีล่านะครับผมนะสกินนี้เนาะเป็นสกิน collab กับ HOK นั่นเองนะครับนะก็คิดว่าน่าจะมาขายในราคาที่อาจจะค่อนข้างแพงพอสมควรเนาะอาจจะไม่ใช่สกินระดับ ultimate เนาะคิดว่าอาจจะเป็นสกินระดับ miracle ไปเลยนั่นเองนะครับผมนะเหมือนสกินของอิลูเมียอะไรแบบนี้แต่อาจจะไม่ได้สูงเท่าสกินมูลาดนะครับผมนะที่เป็นระดับ mythical นั่นเองนะครับต่อมานะครับอีกหนึ่งสกินนะครับผมนะที่จะมาในรอบนี้นะครับก็คือสกินใหม่ของโจ๊กเกอร์หรือชื่อของโจ๊กเกอร์น่าจะชื่ออะไรนะสจวตปะเนี่ยแหละก็คือจะเป็นสกินใหม่ของโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับสำหรับสกินตัวนี้นะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามีสกินใหม่ของฮีโร่โจ๊กเกอร์มานะครับก็แปลว่าการอัปเดตครบรอบ7ปีนี้นะครับโจ๊กเกอร์นะครับผมก็จะมีการ remodel แน่นอนนะครับผมนะก็คือน่าจะได้เล่น โมเดลใหม่ของโจ๊กเกอร์ในเร็วๆนี้นะครับหรือง่ายๆก็คือเดือนนี้แหละน่าจะได้เล่นแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็ต้องรอกิจกรรมกันนะครับผมนะอาจจะเป็นกิจกรรมคล้ายๆเคนเมื่อครั้งที่แล้วเนาะที่แบบทำกิจกรรมเพื่อปลดล็อกนู่นนี่นั่นนะครับผมนะแล้วก็รออัปเดตนะครับผมอัปเดตเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ฮีโร่เคนปกติเลยนะครับผมนะก็สำหรับสกินครบรอบ 7 ปีนะครับผมก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วนไอรินะครับผมนะตรงนี้เนาะต้องรอลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าจะเข้ามาหรือเปล่านั่นเองนะครับก็ยังไงรอติดตามได้เลยนะครับแต่เอาที่แน่ๆนะฮะก็จะมีสกินทั้งหมดตามนี้เลยนะครับแจกฟรีแน่นอนผมคิดว่าน่าจะ2สกินนะครับผมนะวอลคาเนี่ย1สกินและส่วนไอย่ากับล็อกซี่เนี่ยอยู่ที่ 50-50 นะครับเพื่อนๆคิดว่าแจกสองสกินเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าแจกสกินไหนกันก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.